สวัสดีทุกคนครับที่ทุกคนเห็นนะครับคือการฝึกซ้อมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับชุดลุยศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า นะครับผม เอ็ม วี พี ลีกอเมริกานะครับกำลังเซตบอลให้อ่าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับตีบอลกันโอ้โห ใส่เต็มข้อไปเลย ยูฟ่านะครับรองเท้าแดง น้องนกวิรัญยุพานะครับตีบอล กติกาแก้พินหรือเปล่าคนนี้ ดูนะครับสปีดบอลผู้ชายจะแรงหน่อยนะครับผู้ชาย ทั้งพละกำลังแล้วก็ความแข็งแรงนะครับผม ย่อมแรงกว่าอยู่แล้วพี่ออนนะครับมาช่วยซ้อมด้วยนะครับทุกคน นี่เป็นรูปแบบของการซ้อมระบบทีมนะครับบอลสูตรต่างๆเขาจะให้ดูแบบคร่าวๆนะครับทุกคน เร็วมากเลยนะครับทุกคนดูแทบไม่ทันเลยนะครับพรพันธ์ยกใคร ยกหลังนะครับโอ้ พรพันธ์ยก ยูฟ่าใส่โอ้ยูฟ่ายูฟ่าใส่แรงมากทุกคน เป็นบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับทุกคน หวังว่าจะทำให้ทุกคนหายคิดถึงได้นะครับผม